สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ สถานการณ์โควิดในบ้านเราช่วงนี้ก็ยังดูเหมือนว่าจะไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ พี่ๆน้าๆหลายท่านก็เลยงดตกปลาชั่วคราว เก็บอุปกรณ์ไว้กับบ้าน แล้วก็อยู่บ้านเพื่อดูแลตัวเองกันนะครับ วันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องตกปลาโดยตรงนะครับน้าๆแต่จะมาพูดถึงเรื่องความฝันครับน้าๆเคยฝันว่าไปตกปลากันไหมครับ วันนี้แหละครับ ผมจะเอาคำทำนายเรื่องการฝันว่าไปตกปลามาเล่าให้น้าๆได้ฟังครับ เชิญครับ และสำหรับคำทำนายฝันว่าได้ไปตกปลานะครับ ผมคัดลอกมาจากเว็บ freelotto.com ครับ เขาทำนายไว้ว่า ด้านความรักนะครับ ถ้าเป็นคนโสด คนโสดจะมีเรื่องการเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆครับ โชคชะตาจะนำพาคนที่กำลังโสดเหมือนกันมาพบกับคุณครับ ดังนั้นช่วงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะมาแน่นอนครับ และสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ คนที่มีคู่นะฮะ หากเป็นลูกสะใภ้ขอให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาต่อครอบครัวฝ่ายชายครับ เพราะจะทำให้ชีวิตไม่เป็นสุข เชื่อเถอะครับ การพูดจาดีๆ จะนำพาสิ่งดีเข้ามาหาตัวแน่นอนครับ และทางด้านครอบครัวนะครับ ชายหรือหญิงใดฝันว่าได้ออกไปตกปลานะครับ ครอบครัวของคุณอาจจะเกิดเรื่องบาดหมางกันภายในได้ครับ ซึ่งรอยร้าวเนี่ยอาจจะมาจากตัวคุณเอง หรือคู่ของคุณก็ได้ครับ การใช้คำพูดที่ดีจะไม่ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวนะครับ ส่วนในด้านการงานนะครับ เป็นช่วงที่เรื่องงานตอนนี้จะมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาครับ เนื่องจากว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ยจะเข้าใจในตัวคุณมากขึ้นครับ ดังนั้นก้าวผ่านความกดดันนี้ไปให้ได้นะครับ ต่อไปนะครับทางด้านการเงินครับ ด้านการเงินช่วงนี้เหมาะสำหรับธุรกิจเพื่อหวังผลกำไรครับ คุณจะมีโชคทางด้านการค้าขายครับ และต่อมาครับด้านสุขภาพครับ ช่วงนี้จะต้องระวังตัวเองและญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวเอาไว้ให้ดีนะครับ อาจจะมีเข้าไปหาหมอบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ และสำหรับชายหรือหญิงใดที่ฝันว่าได้ไปตกปลานะครับ ความอดทนอดกลั้นครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่คนเราขาดไปไม่ได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย เราก็จะได้พบกับแสงสว่างครับ จะทำให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขความดีงามและโชคลาภครับ เลขเด็ดนะครับในการทำนายฝันว่าฝันได้ไปตกปลานะครับ เลขเด็ดก็คือเลข 7 ครับ เลขรองลงมาก็คือเลข 6 ครับ ส่วนเลขนำโชคนะครับ ก็จะเป็นเลข 73 76 และ 75 ครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับนานาจะแม่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปตกปลาที่ไหนก็จะพยายามทำคลิปที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างมาให้นานาได้รับชมกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เสียเวลารับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนานาถ้าหากว่าชอบใจรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ